GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่กำลังติดตามรับชมช่อง GuSu Land อยู่แอมเชื่อนะว่าทุกคนผ่านความแบบตกอกตกใจอกสั่นขวัญแขวนอย่างแบบมากๆ มาตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้แล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศไทยของเรา เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์นะพี่น้องโหเกิดมาเนี่ยแบมเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวแบบนี้แบบมันจะๆจริงๆในขณะที่แบมกำลังแบบทำคลิปอยู่ในช่วงบ่ายคือเวียนหัวเลยพี่น้องเวียนหัวแล้วทำไมมีอาการเป็นแบบนี้วะไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนข้อความแบบดังตลอดเวลาเลยนะคะข้อความทางไลน์น้องบอกแผ่นดินไหวตกใจมากๆก็เลยเช็คข่าวดูโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้สูญเสียด้วยนะทั้งที่ไทยและที่เมียนมาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะแล้วก็มีพี่น้องเราชาวกูซูหลายๆท่านเนี่ยมาแชร์ความรู้สึกมาแชร์นะคะแบบประสบการณ์จริงๆเหตุการณ์จริงๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะทุกคนเป็นผู้ประสบภัยหมดเลยวันนี้สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะโดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานครหลายๆคนก็ทยอยเดินทางนะคะออกจากกรุงเทพมหานครมายังต่างจังหวัดความส่งความห่วงใยด้วยนะคะขอพระเจ้าทรงปกป้องทุกท่านก็อธิษฐานช่วยทุกคนเลยนะขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนะคะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วคือเราไม่คิดว่าเราจะเห็นตึกมันถล่มลงมาแบบต่อหน้าต่อตาอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่แล้วก็เห็นคนที่แบบติดอยู่ในซากปรักหักพังมันเหมือนในหนังอะพี่น้องตอนนี้ก็ยังตกใจไม่หายเลยนะคะวันนี้แบมอาจจะเล่าข่าวแบบงงๆมึนๆอะไรยังไงเนี่ยแบมก็ต้องขอโทษจริงๆ
现在讲黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
ในขณะที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ไทยนะคะหวังอี้ป๋อหาการแข่งรถในวันแรกคือรอบซ้อมก็ทำให้เราแบบรู้สึกเป็นห่วงมากๆคือแบบแบบเช็คข่าวแผ่นดินไหวกลับมาเช็คข่าวหวังอี้ป๋ออีกรอบนึงเห็นรถของหวังอี้ป๋อแบบหมุนติ้วๆแล้วก็ชนกับแบบกำแพงสังกะสีนะคะก็รถได้รับความเสียหายก็ต้องซ่อมนั่นเองรถ Audi ของหวังอี้ป๋อที่ใช้ลงแข่งที่เราเห็นอยู่ค่ะรถก็หมุนติ้วเลยได้รับความเสียหายนะคะเพราะว่าการแข่งรถแบบนี้มันต้องเคี่ยนรถอะพี่น้องมันต้องเคี่ยนรถมากแล้วสภาพรถมันไม่ไหวแล้วแข่งหลายรอบมากๆแล้วถนนลื่นอะทัศนวิสัยมันไม่ดีฝนตกวันนี้ที่หนิงโปมณฑลเจ้อเจียงหวังอี้ป๋อไปแข่งรถเมื่อไหร่นะครับพี่น้องฝนตกตลอดแล้วก็มีพี่น้องบางท่านก็ส่งความห่วงใยบอกว่าลางสังหรณ์ของฉันเนี่ยฉันรู้สึกเกลียดลางสังหรณ์ของตัวเองมากๆคือแบบเราไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่หวังอี้ป๋อแข่งรถมอเตอร์ไซค์รถแบบหลุดโค้งไปเกิดอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้างรถเสียบ้างเราไม่อยากจะเห็นแล้วก็มาเห็นอีกนะคะวันนี้สำหรับรถของหวังอี้ป๋อที่เป็นรถ Audi ในช่วงของวันพรุ่งนี้ซ่อมทันไหมหมายเลขแปดสิบห้าของเรา น้องงูเขียวใบไผ่เพ้นลายใหม่มาอย่างดีนะคะเป็นลายเกล็ดงูก็ต้องซ่อมนะคะน้องงูเขียวใบไผ่ของเรา ก็มีการเปลี่ยนรถนะคะพี่น้องเป็นรถสีชมพูในตอนหลังวันนี้ซ้อมทั้งหมดเนี่ยสามรอบมีการถ่ายทอดสดเนี่ยสามรอบ คนดูเป็นล้านเลยนะพี่น้องก็อย่างที่นักข่าวเขาวิเคราะห์ออกมานะคะหวังอี้ป๋อเนี่ยเป็นแบบดึงดูดเลย ดึงดูดให้คนเนี่ยดูไลฟ์เฉพาะแฟนคลับของหวังอี้ป๋อเท่าไหร่แล้วนะพี่น้องที่ follow เวยป๋ออยู่มากกว่าสี่สิบล้านคนก็มีบทความที่เขียนออกมาแบบได้เล่าไปในช่วงเช้าแล้วนะคะ หวังอี้ป๋อถือว่าเป็น วัฒนธรรมที่แบบอัศจรรย์มากๆสำหรับสนามแข่งรถผู้คนจะจำเขาได้แบบไม่ลืมเลือนถึงแม้วันหนึ่งวันใดเขาจะหยุดแข่งรถแล้วเนี่ยผู้คนจะยังจดจำหวังอี้ป๋อได้คือเขาสร้างแบบความมหัศจรรย์สร้างปรากฏการณ์จริงๆการแข่งขันที่แบบมาราธอนมากๆเลยสี่ชั่วโมงสำหรับที่หนิงโป International Circuit ต้องเหยียบเบรกกันตลอดเลยนะคะพี่น้องต้องบังคับพวงมาลัยบางทีขับแบบไปเจอแอ่งน้ำบ้างอะไรบ้างมันก็เสียการควบคุมแล้วก็แบบไปกระแทกกับสิ่งกีดขวางนี่ก็เป็นรสชาติของชีวิตนักแข่งรถนะพี่น้องต้องเจออยู่แล้วในตอนหลังหวังอี้ป๋อเปลี่ยนใช้รถสีชมพูนะคะหมายเลขสิบหกก็ควบคุมรถได้อย่างดีนะคะก็เสียหลักอีกเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการควบคุมนะคะที่ดีที่สุดแห่งปีเลยถึงแม้ว่าจะเสียหลักนะคะแต่ควบคุมได้แบบอย่างสวยงามในช่วงหลังนี้ไม่ชนกำแพงนะคะคืออัดทะลื่นถลายอยู่บนแบบพื้นหญ้าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของหวังอี้ป๋อนะคะสำหรับการซ้อมในครั้งนี้ เป็นการ warm up นะคะสำหรับในช่วงของวันนี้ค่ะการฝึกซ้อมนะคะทั้งหมดเนี่ยสามครั้งด้วยกันหลายๆคนก็ไม่สบายใจนะวันนี้ก็ไม่สบายใจเหมือนกันแล้วทักษะการขับขี่ของหวังอี้ป๋อนั้นยอดเยี่ยมมากๆก็สามารถที่จะ control รถได้นะคะไม่ขับแบบไปชนกำแพงในช่วงวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะเป็นการแข่งจริงสำหรับการอุ่นเครื่องนะคะ ที่หนิงโป International Circuit เราก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อของเราด้วยนะคะพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของหวังอี้ป๋อนะคะไม่ต้องแบบชนะหรือว่าอะไร คือขอให้ปลอดภัยนั่นแหละสำหรับการฝึกซ้อมการ warm up ในครั้งนี้หวังอี้ป๋อก็ได้รับการยกย่องนะคะว่าควบคุมรถได้แบบดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปีเลยก็ฝนตกสักขนาดนี้นะคะพี่น้องรถขับด้วยความเร็วนะคะมันก็มีลื่นมีอะไรบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้หวังอี้ป๋อปลอดภัยนะคะก็เพียงพอแล้วค่ะ
I was born to love you.
ในช่วงเมื่อวานนี้ค่ะเซลจันซิโอนะคะปล่อยคลิปยาวเก้านาทีกว่าๆเลยนะคะเราก็ได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของจันเกินนะคะสำหรับมิวสิกวิดีโอในอัลบั้ม Woman The Making of Woman เซลจันซิโอนะคะก็บอกว่าเมื่อเข็มของเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยหมุนเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในดนตรีเนี่ยก็เริ่มปรากฏขึ้นจากไม่มีจนมีจากตัวอักษรแล้วก็สู่ดนตรีคือดนตรีที่บรรยายท่วงทำนองของชีวิตและขอให้พวกเราในขณะนี้นะค้นพบตัวเองในเส้นทางดนตรีนี้ ภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็มิวสิกวิดีโอนะคะในอัลบั้มวอเหมินทุ่มทุนสร้างมากๆเลยนะทุนน่าที่จะมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ผลงานละเอียดมากๆพี่น้อง production แบบฮอลลีวูดไปเลยข้างหนึ่ง ทุนสร้างได้มากกว่าหนังนะสำหรับมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้าน เป็นผลงานที่แบบคุ้มค่ากับการเฝ้ารอคอย แล้วก็คุ้มค่าสำหรับการดูมาก คือทรงคุณค่ามากทุกมิวสิกวิดีโอเซียวจ้านก็เล่นเองหมดเลย ไม่มีนางเอกมิวสิกวิดีโอนะคะพี่น้องสำหรับมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้าน บางคนบอกว่าชอบแบบนี้แหละ ดูได้อย่างสบายใจ ผลงานคุณภาพนะคะ ทั้งเพลงและทั้งมิวสิกวิดีโอ ขอบคุณเซียวจ้านซีโอขอบคุณทีมงานด้วยนะคะสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยม แน่นอนที่สุดนะขอบคุณเซียวจ้าน เพราะว่าเซียวจ้านอย่างที่เราทราบกันนะคะ มีส่วนทั้งหมดนะคะในอัลบั้มชุดนี้ ทั้งเขียนเนื้อร้องนะคะ ทั้งดนตรี นอกเหนือจากนั้นนะการเล่นมิวสิกวิดีโอ แล้วแบมชอบนะคะในส่วนที่เซียวจ้านเล่าเรื่อง แล้วก็สวมใส่เสื้อกล้าม ตอนนี้เซียวจ้านก็จะสวมใส่เสื้อที่โชว์สรีระบ่อยนิดนึง เนื่องจากว่าโหร่างกายฟิตแล้วก็ firm จริงๆ มีกล้ามนะคะตั้งแต่ไปแสดงภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกนี่แหละ ฟิตร่างกายแบบ perfect มากๆ จากที่เมื่อก่อนนะผอมมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ฟิตจริงๆ มีกล้ามขึ้นมาเป็นมัดๆเลยนะคะ เราขอบคุณสำหรับคลิปเบื้องหลังด้วยนะคะเซียวจ้านซีโอสำหรับการทำงานค่ะของอัลบั้มวอเหมินเราขอสร้างความดีใจเซียวจ้านด้วยค่ะกับการสร้างมูลค่าสื่อนะคะสำหรับแพลตฟอร์มเวยปัวในตอนที่เซียวจ้านนะคะไปร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคมูลค่าสื่อทางโซเชียลมีเดียนะคะของจีนอย่างเวยปัวเนี่ยสูงถึง สิบสามจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ และการมีอัตราปฏิสัมพันธ์นั้นสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเซียวจ้านในตอนที่เข้าร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคเราส่งท้ายกันที่การโปรโมทสถานีปักกิ่งนะสำหรับเซียวจ้านค่ะบอกว่าปลดล็อกช่วงเวลาที่น่าประทับใจ แบบความละเอียดสูงพิเศษกับเซียวจ้านเซียวจ้านก็เชิญเราให้สำรวจโลกที่แบบสดใสด้วยกันนะคะ ชื่นชมโลกแห่งดอกไม้ไฟ ทางช่องโทรทัศน์นะความคมชัดสูงระดับ สี่ เค ของปักกิ่ง วันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ มีส่วนไหนที่แบมพูดผิดหรือว่าแบบมึนๆงงๆเนี่ยแบมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะวันนี้คือเวียนหัวมากๆ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปคลิปต่อไปนะคะ ในช่วงของวันนี้ค่ำคืนนี้ขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆและแน่นอนที่สุดขอทุกคนนั้นปลอดภัยขอพระเจ้าพระองค์ทรงปกป้องทุกคนให้ปลอดภัย รักทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ